แฟนฝรั่ง มีหญิงอื่นทุกครั้ง ที่มาหาเรา แต่หนูรักเขาจึงไม่อยากเลิก ก็เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่ คือรู้จักกับฝรั่งยังไม่ได้แต่งงานกัน ก็ฝรั่งคนนี้ก็มาหา ปีหนึ่งมาสองครั้ง แต่ละครั้งที่มาหาฝรั่งคนนี้จะนอกใจน้องเขาทุกครั้ง น้องเขาบอกว่าพี่หนูจับได้ทุกครั้ง แต่ว่าหนูรักเขา หนูให้อภัยเขาทุกครั้ง ก็ เออคราวนี้หนูมันเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะว่า กล้าถึงขนาดว่าพาผู้หญิงคนนั้นมาเจอหนู แล้วบอกว่า เออ ฉันขอเขาเป็นแฟนอีกคนได้ไหม เหมือนกับแบบ อยากได้ทั้งคู่อะไรประมาณเนี้ย น้องเขาบอกว่าเขาจะจับได้หลายครั้ง ทุกครั้งที่จับได้ฝรั่งคนนี้ก็จะเลิกกับผู้หญิงคนนั้น แล้วก็พอแล้วก็กลับมาอยู่กับน้องเขาใหม่ น้องเขาก็ให้อภัยเพราะความรัก จริงๆแล้วเนาะเอางี้หนู ครั้งล่าสุดหนูบอกหนูรับไม่ได้เพราะว่าฝรั่งคนนี้พาผู้หญิงคนนั้นมาแล้วบอกว่า เอออยากได้น้องทั้งสองคนอืมอยากใช้ชีวิตคือเวลามาหาก็อยากจะมาหาทั้งสองคนเลยอย่างเงี้ยเออเธอรับได้ไหมน้องเขาบอกเขารับไม่ได้แต่ว่า เอออยากเลิกแต่เลิกไม่ได้เพราะว่ารักเขามากอืม อย่างแรกเลยเนาะอันนี้เอาความคิดพี่ก่อนนะความคิดคนอื่นเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันความคิดพี่นะหนู หนูทำไมถึงด้อยโอกาสตัวเองอย่างนี้ทำไมถึงด้อยค่าตัวเองอย่างนี้ล่ะลูก หนูตัดโอกาสของตัวเอง ให้โอกาสเขาหนูให้โอกาสเขาจนลืมให้โอกาสตัวเองหรือเปล่าคะ หนูในชีวิตหนูหนูอาจจะมีผู้ชายดีๆเข้ามาในชีวิตหนูอีกมากมายอาจจะมีฝรั่งดีๆเข้ามาในชีวิตหนูอีกมากมายแล้วหนูคิดเหรอว่าในเมื่อเขายังไม่ได้แต่งงานกับหนูเขาเป็นอย่างนี้แล้วแล้วแต่งงานไปอ่ะแล้วเขาเป็นอยู่อย่างเงี้ยหนูจะมีความสุขเหรอคะ หนูอย่ารักเขาจน ตาบอด อย่ารักเขาจนหน้ามืดมองไม่เห็นอะไร เราต้องอยู่ในโลกของความจริงค่ะอยู่ในโลกของความจริง ไม่มีใครที่จะอยู่กับผู้ชายที่นอกใจเราได้ ตลอดเวลา พร้อมเสมอ ทำไมเขาถึงพร้อมที่จะมีคนอื่นทำไมเขาถึงพร้อมที่จะเอ่อนอกใจเราทุกครั้งที่มาหาเรา ก็เขารักเราไม่มากพอไงคะลูก แต่หนูรักเขามากเกินไปจนให้โอกาสเขาจนเขาย่ามใจย่ามใจได้ใจคราวนี้ มีใหม่แล้วก็บังเอิญผู้หญิงคนนี้ก็ถูกใจมากเหมือนกันก็เลย มั่นใจว่า ถึงเธอจับฉันได้เธอก็ต้องยอมฉันเพราะเธอรักฉันมากก็เลยมาถามไงคะว่า ฉันจะพาผู้หญิงคนนี้เออมาด้วยทุกครั้งแล้วก็เราเวลาที่ฉันมาหาฉันจะมาหาเธอด้วยแล้วหาผู้หญิงคนนี้ด้วยเธอจะโอเคไหม คือนี่นี่เขาแบบว่ามั่นหน้ามั่นโหนกอย่างมากมายที่ว่าฉันสามารถทำอย่างนี้ได้ยังไงเขาก็ต้องยอมฉัน แล้วหนูยอมไหมคะหนูยอมไหมคะหนูบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับหนูแต่ หนูก็ยังอยู่กับเขา หนูยังให้อภัยเขาทุกครั้ง ให้อภัยเพื่ออะไรคะหนู หนูตัดโอกาสตัวเองมากมายเลย ทำไมไปให้โอกาสเขาขนาดนั้น ไม่ได้เจ้าชายนะคะลูก เขาไม่ใช่เจ้าชาย ไม่ใช่เทวดาลงมาจากสวรรค์ เออ ฝรั่งมีมากมายเยอะแยะมากมาย หนูตัดคนนี้ออก หนูก็ไปทำความรู้จักกับคนใหม่ ประสบการณ์ที่หนูได้จากคนนี้ หนูก็ไประวังคนใหม่ ซึ่งชีวิตคู่นะไม่มีใครหรอกที่ว่ารู้จักฝรั่งคนแรก ฝรั่งจะทำยังไงก็แล้วแต่เราต้องทนอยู่กับเขา เพราะว่าเรารักเขา ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ แล้วฝรั่งเขาก็ไม่ทนกับเราเช่นกัน ถ้าเราไม่ใช่ เขาก็ไม่เอาเหมือนกัน ฉะนั้นเราจะไปให้โอกาสเขาอย่างเดียว โอ้ยให้โอกาสทั้งๆที่ฝรั่งคนนี้ก็อายุมากกว่าเราตั้งเยอะ หนูให้โอกาสเขาให้โอกาสเขา เออ พอผู้หญิง พอเขามีผู้หญิงพอ เออ เราจับได้ เขาก็เลิก เขาเลิกหรือว่าผู้หญิงคนนั้นเลิก อืม เราอย่าเพิ่งไปมองคนไทยด้วยกันในทางที่ไม่ดี อย่าไปบอกว่า อุ๊ย เออ พอจับได้ผู้หญิงคนนั้นก็เลย เออ ผัว แฟนเราก็เลยเลิกกับผู้หญิงคนนั้น เลือกเรา แฟนเราเลือก เลือกเรา หรือว่า ผู้หญิงคนนั้น เขาจากไป อืม ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ให้โอกาสผู้ชายคนนี้อีกต่อไป ก็เป็นไปได้ หนูอย่าไปคิดเข้าข้างตัวเองว่า อุ๊ย ฉันเลิกเขาไม่ได้หรอก เพราะว่าทุกครั้งที่เขา ที่ฉันจับได้ เขาก็เลิกกับผู้หญิงคนนั้น เขาเลิกกับผู้หญิงคนนั้น หรือผู้หญิงคนนั้นเลิกกับเขา หนูต้องตัดสินใจดูให้ดี ต้องคิดดูให้ดี ฝรั่งแบบนี้ไม่ซื่อสัตย์กับใคร ทุกครั้งที่มาหาหนู นอกใจทุกครั้ง ทุกครั้งที่มาหาหนู หนูจับได้ทุกครั้ง ถามว่าที่จับได้นี่ เพราะเขา เอ่อ หลอกไม่เก่งหรืออะไร เขาตั้งใจให้เราจับได้หรือเปล่า เขาตั้งใจให้เราเรียนรู้ชีวิตเขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ในเมื่อหนูจับเขาได้ เขาก็บอกว่าเขาเป็นของเขาอย่างนี้ แต่ แต่เขาก็บอกฉันรักเธอมากนะ แต่ฉัน เอ่อ ฉันเป็นอย่างนี้ นิสัยฉันเป็นอย่างนี้ ฉันอยากให้เธอยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็น คือต้องยอมรับในสิ่งที่เขา เอ่อ มีคนนู้น มีคนนี้ มีคนนั้น ประมาณเนี้ย อ่ะหนู อย่างเงี้ยยังจะเอาอีกเหรอ แล้วหนูคิดว่าถ้าเกิดว่าหนู หนูให้โอกาสเขา รอเขา คือสักวันหนึ่งถ้าเราแต่งงานกันเราไปอยู่ที่นู่นคงไม่เป็น โอ้โห เป็นหนักกว่านี้อีก พี่จะบอกให้ เพราะถ้าเป็นมาอยู่ที่ประเทศเขาจริงๆอะนะ เพราะประเทศเขา เขายิ่ง เขายิ่งเรื่อง เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ เขาอาจจะยิ่งทำมากกว่านั้น หนูจะมาเพื่อให้ช้ำใจทำไมล่ะคะ อืม หนูจะมาทำไม หนูจะรอแต่งงานกับผู้ชายคนนี้เพื่ออะไร เขาไม่ให้เกียรติเราเลย เขาให้โอกาสตัวเขาเองเท่า เท่านั้น คือเขาจะหยุดอยู่กับเราก็ต่อเมื่อเขาไม่เจอใคร ถ้าเกิดเขายังเจอใครไปเรื่อยๆ ยังมีใครให้ความสนใจกับเขาเรื่อยๆ เขาก็จะไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งที่เขาเจอใครที่ว่าถูกใจเขามากมายจนคิดว่า โอ๊ย ผู้หญิงคนนี้แหละฉันจะอยู่เขาตลอดชีวิต เขาก็ทิ้งหนูไป อืม ถามว่าถ้าหนูบอกว่าหนูรักเขามาก และเวลาที่เขาอยู่กับหนู เขาก็แลที่รักหนูมากเช่นกัน เขาไม่ได้รักหนูมากหรอก อืม หนูอะอาจจะคิดเข้าข้างตัวเอง ด้อยค่าตัวเองไปว่า คือมองแต่ความ <tsk> การกระทำที่เขาทำให้ ให้กับเรา จริง ๆ แล้วฝรั่งเนี่ย เรื่อง เทกแคร์ ผู้หญิงอะ ก็เรื่องปกติ อืม เรื่องปกติ ผู้ชายบางคนน่ะ เทกแคร์ เธอ เธอจะกินอะไร เธอยังไง เธอ เอ่อ หิวไหม อะไรไหม คือ ผู้ชายบางคนเขาเป็น อืม เขาเป็น แล้วฉะนั้นไอ้ หนูก็เลยคิดว่าสิ่งที่เขาทำกับเราแบบเนี้ย คือเขารักเรามาก เขาถึงได้ทำกับเราอย่างงี้ แล้วเวลาเราจับได้ทุกครั้ง เขาก็จะเลิกกับผู้หญิงคนนั้นทุกครั้ง เขาอาจจะไม่ได้เลิกกับผู้หญิง ว่าผู้หญิงอาจจะรู้แล้วเลิก อืม แล้วจับได้หนูก็โทรไปหาผู้หญิงไม่ใช่เหรอคะ ก็ผู้หญิงเขาอาจจะเลิกก็ได้ ผู้หญิงเขาอาจจะไม่ให้โอกาสผู้ชายคนนี้อีกต่อไป มีแต่หนูนี่แหละที่หนูไปให้โอกาสเขา จริง ๆ แล้วคนที่จะลำบากต่อไปในวันข้างหน้าก็คือตัวหนูเองนะคะ ไม่ใช่ว่าฝรั่งคนนี้ก็ถามว่าจะลำบากไหม เขาคงไม่ลำบากเพราะเขาคิดไม่ได้ รู้จักกันมาตั้งหลายปี ทุกครั้งที่มาก็จะนอกใจทุกครั้ง นอกใจตั้งแต่ครั้งแรก ครั้งแรกหนูเล่าให้ฟังว่า น้องเขาเล่าให้ฟังว่า ครั้งแรกที่เจอกัน ก็คุยกันถูกคอกัน ก็เลยไปอยู่ด้วยกัน แล้ว เอ่อ น้องก็ไปส่งที่สนามบิน ไปส่งที่สนามบิน ก็มีผู้หญิงอีกคนไปส่งที่สนามบินเช่นกัน พอผู้ชายคนนั้นขึ้นเครื่องไปก็เลยถามผู้หญิงคนนี้ว่า เอ่อ รู้จักกันเหรอ เป็นเพื่อนกันเหรอ ผู้หญิงคนนั้นบอก ไม่ใช่ เป็นแฟนกัน เขาไปนอนกันมาหลายครั้งแล้ว อ้าว คือน้องก็ไม่รู้นะในขณะที่น้องอยู่กับเขา เขาไปนอนกับผู้หญิงอื่น หนูยังไม่รู้เลย เออ หนูมัวแต่อะไรไม่รู้อะ อ๋อ อันเนี้ยคือเราต้องอย่าไปหูหนวกตาบอดนะคะ เราต้องลืมหูลืมตาบ้างนะคะ เพราะหนูไปเอะอะโวยวายใส่เขา เอ่อ พอผู้หญิงคนนั้นรู้ ผู้หญิงคนนั้นก็ ก็เลิกติดต่อกับแฟนเรา แฟนของน้องเขาไป ส่วนน้องก็ไปโวยวายกับแฟน แฟนก็ขอโทษ ฉันจะไม่ทำอีก อย่างงั้นอย่างงี้ จริง ๆ อะ เป็นคนอื่นเขาเลิกตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะ เออ แต่หนูก็ยังอยู่กับเขา เออ หนูยังอยู่กับเขา ไอ้ด้วยความที่หนูรัก พี่เข้าใจ ด้วยความที่หนูรักเขา แต่ผู้ชายอย่างเงี้ย เขาไม่หยุดอยู่ที่เราหรอก ถามว่าฝรั่งอย่างเงี้ย มันมีไหม เยอะแยะค่ะ ตอนเนี้ย อืม ฝรั่งอย่างเงี้ยเยอะแยะ บางคนมีเมียอยู่ประเทศตัวเองด้วยซ้ำ แต่ไปประเทศไทยก็ไปมีอีก สอง คน สาม คน นัดเจอคนนั้นทีคนนี้ที เป็นว่าเล่น ท่องอยู่ในแอปหาคู่นั่นแหละ เออ ใครดวงซวยก็เจอผู้ชายแบบนี้ไป แล้วเวลาเจอผู้หญิงนะ โอ้โฮ สุดแสนหวานฉ่ำ รักมาก รักมากหลงมาก อืม เธอดีกับฉัน ฉันดีกับเธอ เอาอกเอาใจ เออ คอยจับมือ คอยจูงมือ ผู้หญิงไทยก็ประทับใจ ประทับใจ โถ เธอรักฉันมากนะนี่ ที่ไหนได้ มีเมียอยู่ประเทศตัวเอง ที่ไหนได้ เอ่อ เวลาเผลอเราก็ไปนัดเจอผู้หญิงอื่นเช่นกัน ฉะนั้นเราอย่าไปให้โอกาสเขา จนลืมให้โอกาสตัวเอง หนูเสียเวลาไปเปล่าๆ สองปี สามปี ทุกครั้งที่มาหาก็นอกใจทุกครั้ง ทุกครั้งที่จับได้ก็เลิกทุกครั้ง และทุกครั้งที่จับได้ก็ไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิม คนใหม่ตลอด คนใหม่ตลอด น้องคิดว่าถ้าเกิดฝรั่งคนนี้ดีจริงอะ เขาจะเป็นอย่างงี้ไหม อันนี้เขาไม่ได้ดีจริง เขาไม่ได้รักเราจริง เราอะรักเขา อืม รักจนหน้ามืดตามัว หูหนวกตาบอด ยังเขารักหนูคนเดียว หนูจับได้เขาก็เลิก ก็หนูโทรไปหาผู้หญิงคนนั้นนี่ ก็หนูไปจับได้หนูก็ไปโวยวายกับผู้หญิงคนนั้นนี่ เขาก็ถอยให้ไง เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเขาอาจจะคิดว่า อ้าว เอ่อ ฝรั่งเยอะแยะ ทำไมเขาจะต้องมาแย่งกับ เอ่อ ฝรั่งแบบนี้ที่มีคนไทยอยู่แล้ว แล้วก็มาติดต่อกับฉันอีก เขาอาจจะให้โอกาสตัวเขาเอง แต่คนที่ไม่ได้ให้โอกาสตัวเองคือตัวหนูค่ะ อ่ะ น้องๆคนไหนที่เข้ามาฟังนะคะ ช่วยแนะนำน้องเขาหน่อย คือน้องเขาก็บอกว่าหนูให้อภัยเขาทุกครั้งเพราะหนูรักเขา เพราะในขณะที่อยู่กับหนูเขาก็ take care หนูดีมากๆ การเงินการทองเขาก็ให้หนูดี ระดับหนึ่ง ก็ไม่ถึงกับว่าเปย์มากมายอะไร แต่ก็ให้ระดับหนึ่ง ทุกครั้งที่โกรธ ทุกครั้งที่อะไรก็จะซื้อของขวัญให้อะไรให้ อันนี้ เอ่อ เท่าที่พี่ฟังก็หนูจะเป็นคนที่ใจอ่อนไหว อืม เพราะความรักทุกอย่างให้อภัยหมด เพราะความรักไม่ว่าเขาทำอะไรดีไปหมด ลองเปิดหูเปิดตาในอีก อีก อีกทางหนึ่งด้านมืดบ้างว่า เอ๊ะ ทำไมเป็นแบบนี้ เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างนั้น เขาทำแบบนี้เขารักเราไหมอะไรไหม น้องต้องเปิดหูเปิดตาดูบ้างเนาะ จะไม่ใช่ว่าให้โอกาสฝรั่งจะลืมให้โอกาสตัวเอง แทนที่เราจะมีฝรั่งคนมาใหม่ แฟนใหม่ที่ดีกว่านี้ กลับต้องมาจมปลักกับผู้ชายแบบนี้ อ่ะ ไม่ว่าไม่ด่ากันนะคะทุกคนแนะนำน้องเข้ามา เพราะว่าไอ้ที่เขียนมาเนี่ย เขียนมาเล่าให้พี่ฟังเนี่ย ก็คือ <tsk> อยากระบาย อยากจะเล่าว่าหนูรักเขาพี่ เพราะหนูรักเขา หนูให้อภัยทุกครั้ง เพราะหนูรักเขา แค่คำเดียว พี่ก็บอกเขาไปว่า อย่าตัดโอกาสตัวเอง อย่าให้โอกาสฝรั่งจนลืมให้โอกาสตัวเองนะคะ อ่ะ ก็แนะนำกันดีๆนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่จ้า